เฮ้ย ตัวน้อยๆก็เป็นตาฮักอยู่ดอก เมื่อใหญ่ขึ้นมา เอามันไปโพด ไปโพดวัดพุ้นน่ะ บอกก็ยาก บอกยากปานหมา สำบายก็สำบาย กินข้าวก็หลาย กินตับซะบ่ พุ้นน่ะ บ่ต้องมาเฮ็ดหน้าตาน่าสงสาร บ่น่ะ ได้ดอก ไป ไปวัด ไป ไป ไปวัด พุ้นน่ะ ไปเลย ไป ไป ไปวัด <laughs> ไปวัดพุ้นน่ะ ไป ไปอยู่วัด น่ะ ไปอยู่วัด ไป ไปส่งวัด ไป ไปอยู่กับหลวงตา บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปเลย